สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่อยู่ที่
วันนี้ ตลาดบ้านไม้นะคะ
บ้านไม้คาเฟ่เหรอต้น
วันนี้นะเราพี่ตั้มจะพามาเลี้ยงตำทะเลเดือดนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรามาเดินดู
เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารทะเลนะคะ พี่ตั้มจะเลี้ยงนะคะทุกคน
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันวิวสวยมากด้านหลัง เป็นบ้านไม้
หันมาฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้
บ้านไม้มาทางนี้ตั้งแต่ดูดูดู
นี่ฝั่งนี้
อืมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เป็นที่ถ่ายรูปอีก
ฝั่งนี้เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง
แล้วก็ร้านชิวร้านชิวหมุนไปไป
ใช่ไปไปดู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  นู่นเราจะพาเดินทุกคนนะครับผมไปเดินดูสำรวจกันนั่นเองนะครับผมว่าบรรยากาศจะสวยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ตอนนี้จะพาไปไหนครับผม
วันนี้นะคะ พี่ตั้มบอกว่าจะมาเลี้ยงตำทะเลเดือดนะคะ นานๆทีเราจะมาหนองคายนะคะทุกคน
อือฮึเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย ว่ามันจะมีโต๊ะว่างไหม
อือฮึ ไปตามไป น่าเดินมากแต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดร้านเท่าไหร่ ของเยอะมาก ดูดูดู ไป ตอนนี้รออะไรบ้างตอนนี้มีแต่ศูนย์รวมหมูกระทะ
ตรงนี้มีแต่ร้านหมูกระทะร้าน
มีแต่ร้านหมูกระทะเต็มเลยทุกคน มองไปทางซ้ายก็มีแต่หมูกระทะ มองทางขวาก็มีแต่หมูกระทะ อีสานปลาครับทุกคน เราไปเดินดูกัน กว่านะครับผมไปเดินดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เดินเลาะไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนนี้เราก็ได้ของกินแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกินนะครับผมเราจะได้เป็นอยู่ที่ร้านตำทะเลอยากจะบอกว่าของกินเยอะมากหลังจากที่เราเดินวนรอบแล้วหนึ่งรอบจะบอกว่าเหงื่อออกร้อนมากทุกคนเดี๋ยวไปดูของกินดีกว่าว่าของกินจะเยอะกันแค่ไหนนะครับทุกคนนะครับผม
อันนี้กุ้งลายเสือนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งอะไรไม่รู้อะ
อันนี้กุ้งแม่น้ำ
น่าจะกุ้งแม่น้ำใช่ไหม
อันนี้กุ้งลายเสือไหม
เออเอาดิเอาดิเอากั้งด้วยเอากั้งก็ได้
เอากุ้งลายเสือ
เอ๊ะกุ้งลายเสือ เต็มเลยทุกคนกุ้งมาแล้ว โอ้กุ้งใหญ่มากดูฝั่งนู้นต่อไป ตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากๆเลย ทุกคนนี่คือของกินส่วนหนึ่งนะครับผมที่ตักมานั่นเองจะบอกว่า เยอะมาก เยอะมากดู ดูผู้คนมาที่แบบว่าคนเยอะมากนี่อยู่ที่ร้านตำทะเลเดือดอยู่ที่บ้านไม้เดี๋ยวจะให้ดูของกิน ดู กั้งตัวใหญ่มากกั้งตัวเท่าฝ่ามือเลยดูดู ตัวใหญ่มาก ดูใหญ่มาก เฮ้ยเราลืมเอาหมึกหมึกดูหมึกดูคีบหมึกมาดูเอาหมึกมาดูดิ
มาแล้ว
หมึกมาดูหมึกมาดูหมึกมาดูบอกว่าหมึกตัวใหญ่มาก
หมึกกระดอง
นี่ดูหมึกกระดองหมึกตัวใหญ่มากแล้วกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มาก
อันนี้หมึกอะไรอ่ะ
ไม่อ่ะมันหมึกอะไรนะหมึกสายหมึกดำอ่ะ
สาย
มันเป็นราคาบุฟเฟ่หัวละ
สามร้อยเท่าไหร่นี่แหละห้าเก้าไหม
สามร้อยสี่สามร้อย สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับผมมันจะมีหม้อย่าง แล้วก็หม้อต้มนั่นเองเดี๋ยวไปดูว่าจะบอกว่าของกินเยอะมากทุกคน ของกินเยอะไม่พอคนเยอะมาก
ต้องจองคิวอ่ะ
ใช่ต้องจองคิวถ้าแบบว่าทุกคนไม่ได้จองคิวอ่ะ คุณจะไม่ได้เลยดูคน คนเต็มแน่นร้านมากทุกคน ของเยอะมากจำในตอนนี้ทำอะไร
ย่างค่ะ
ย่างกุ้งไปดูปลาหมึก เยอะมาก ตัวโตมาก หัวละสามร้อยสี่สิบเก้าบาททุกคนอยากบอกว่าคุ้มมากๆดูกั้งดูกั้งดูกั้งตัวใหญ่มาก กั้งตัวใหญ่มากนะทุกคนนะกินโชว์คำใหญ่ๆดูเนียนๆดูดูทุกคน แสงเข้ามาก มันคืออะไรนะหอยอะไรนะ หอยนางรม หอยนางรมนั่นเองนะครับทุกคนบอกว่าจะบอกว่าเน้นมากจริง บอกว่าตัวใหญ่มากจริงๆใจมากใจมากทุกคนทุกคนนี่นะครับพอ
บอกเลยว่าสดมากๆ
ใช่แล้วสดมากๆทุกคนตัวใหญ่มากๆจริงๆนะครับทุกคนต้องมาลองกันนะ นี่อะไรหอยเชลล์
เดี๋ยวจะย่างหอยเชลล์
หอยเชลล์นั่นเอง
ขอขออันนั้นหน่อย
อะไร
เนยเนย
ฮะ
เนย
เนยดูดูทุกคนนางจะย่างหอยเชลล์นั่นเอง อ่ะเนย
เดี๋ยวอันดับแรกต้องใส่เนยก่อน
อือฮึ ใส่เนยลงไปก่อนทาเนยลงไป
เอาเนยลงไปแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ละลาย
อือฮึ
วางแนว
ไหน เดินเลยขึ้นคนดูใส่เนยเข้าไปแล้ว เยอะมากคนน่ากินมากๆนะครับเดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ให้ดูกินหอยแมงภู่บอกว่า ตัวใหญ่มากดูตัวใหญ่มาก ตัวมันใหญ่จริงๆ ดู ตัวมันใหญ่มากจริง เดี๋ยว ใส่พริกเผาใส่อันนี้เพิ่มก่อนใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มก่อนทุกคน บอกว่าตัวใหญ่มากจริง ใหญ่มากดูใหญ่มากใหญ่มากมาก ทุกคนคือกินให้ดูแล้วนะ สดมาก เลือดปวงมาสดมากทุกคน นี่เป็นกุ้งแช่น้ำปลา เออจุดจุดกุ้งแช่น้ำปลา เห็นไหม อืม สดจริงเลยคำตัวอีกตัวหนึ่ง หอยนางรม ว่า ทุกคนดู โกหก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ใส่พริกเผาเพิ่มก่อนจากนั้นสักนิดนึง
ที่เราแบบ
อือฮึ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่กระเทียมเจียว จะบอกว่าอร่อยมากทุกคน
อันนี้จะต้ม
เนื้อสดมากใช่อันนี้ส้มเดี๋ยวเราเองนะค่อยต้มเดี๋ยวดูดูกุ้งมา ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราไปมาดู บอกว่าสดมากทุกคน อือหือ อร่อยจริง อร่อยจริงทุกคน มาดูชิมเนื้อกุ้งอันนี้เป็นกุ้งต้มกุ้งอะไรนะกุ้งลายเสือ เดี๋ยวชิมกุ้ง น้ำจิ้มบอกว่า เลิศเลิศ
อันนี้
อืม อร่อย
เรียกว่าอะไรวะที่มีมันแทรก
อันนี้เป็น เสือร้องไห้ทุกคน จะบอกว่าเสือร้องไห้ ทุกอย่างมีทุกอย่างอันนี้มี มีเนื้อเนื้อก็มี มีเนื้อมีทะเลก็มี อร่อยมาก เลิศบอกเลยว่าเลิศต้องมาลองที่ทะเลเดือดหนองคายอยู่ที่บ้านไม้ใช่ไหมตลาดบ้านไม้ตลาดบ้านไม้นั่นเองเดี๋ยวไปดูไปกินกันต่อดีกว่า
หั่นหมึก
ปลาหมึกดูปลาหมึก ตัวใหญ่มาก
หดเหลือแค่เนี้ย
เออ สดไหม
สดมาก
สดไหมเดี๋ยวชิมให้ดูดิสิงห์สักคำเดียว
ๆแบบนึงหั่นก่อน
อือฮึ บอกว่า
ชิมให้ดู
ทุกคนดูนะดูดูว่าคนเยอะมากจริงนะ เดี๋ยวนางจะกินให้ดูนะ ดูคนจะเยอะ
อันนี้แบบหนวดมัน
ดูหนวดมัน
ที่ชอบที่สุดเลย
อือฮึ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีซีฟู้ด น้ำจิ้มหวานดูอร่อยไหม เป็นบ้าง
เลิศ
สดเนาะอืมได้อยู่ได้อยู่ ดูจะคำดิ อืม
เราจะ
อย่าร้อนมันร้อนมาก ดูดูหอยเชลล์เนยออกแล้ว เนยเนยเนยครับเนยครับ ปลาหมึกนะทุกคนจมจีจมบอกว่าตัวใหญ่มาก
เนื้ออีกไหมคะ
อร่อย
เนื้ออีกไหม
อันนี้เนี่ย
นี่ไง
เนื้อก่อน เอาปลาหมึกก่อน อร่อย
กินเยอะๆนะคะ
หมึก
หนูขอที่สุด
อืม เนื้อมันกรุบมากทุกคน สดมาก มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศ
น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม ซีฟู้ดน่ะเลิศจริงๆเลิศ เลิศทุกคนเลิศเป็นยังไงบ้างคะ
แกะ
พูดดังๆพูดดัง
แกะกุ้ง
กินหมดไปยัง
ยัง
นี่ดู ดูนี่ครับผมนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผมจากเมื่อกี้เต็มตัวนะครับผม สภาพเหลือแค่นี้เอง ใกล้อิ่มยัง กินได้ไหม อร่อยไหมอร่อยไหมตัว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 เอาตัวตัว ตัวตัวตัว อืม ดูกุ้งดูกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งไซเนี่ย หลักมันโลละมันโลละสามร้อยกว่านั้นเนาะ มันเออสามร้อยกว่าดูมันไซส์ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูจับแบบอืม ดูมีมันกุ้งไหมดูดูมีมันกุ้งไหม เออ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  เออ ได้อยู่ด้วยเนี่ย ไงบ้าง อืม กุ้งตัวใหญ่มาก ดูดูเจอดูดู อือ อืม ดู โอ้ยกระเด็นไปหมดเสื้อดูเปื้อนเสื้อหมด ความทุลักทุเลในการกินนะครับผม
ผ้าเหลือง
ฝนฝนฝนจะก็จบแล้วครับฝนฝนฝนก็จะตกแล้วครับผม <laughs> ฝนจะตกแล้วครับผม <laughs> หน้าตาในการกิน ฟินมาก อะไรนะ ดู ทุกคน คน ตั้งเยอะเลยอือหือ ดูมากปุ๊บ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 เลิศเลิศเลิศ คนอยากจะบอกว่าตัวใหญ่มากเราเอามาย่างแล้วนะทุกคน ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย อู้ ปลาหมึกกล้วยหมึกอะไรไม่รู้ปลาหมึกกระดองตัวเท่าฝ่ามือเลยตัวเอง ดูดูดูทุกคนดูตัวใหญ่มาก น่ากินมากชุบปูแล้วนะครับทุกคนว่า
แกะออกก่อนค่ะแกะหลังมันออก
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากดูตัวใหญ่มาก
เท่าหน้าเธอไหม
ตัวมันใหญ่มาก อะไรใหญ่กว่ากัน
<chuckles>
แกไงวะ
แกะตรงหัวมันตรงหัว นี่แกะตรงเนี้ย
เออนี่ไงนี่ไงได้แล้ว
งัดฝั่งนี้
แกะปูโอ้ทุกคนดูเนื้อเนื้อเนื้อแน่นมากดูดูเนื้อโคตรแน่นมาก ดูเนื้อแน่นมาก
อุ้ย
แต่จะทุบกล้ามให้ดู นี่เอาไงอ่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำเอง
อ่ะโอเคอันนี้ออก
ฝ่าเหลื่อม แกะ
คนบอกว่าจะบอกว่า มันร้อนนะทุกคน
นี่ไงมีมีดอยู่
ทุกคนมีด
อ่ะกรรไกรก็ได้
มีดแล้วทุกคน
หั่น
อืม อืม
ย่างกุ้งไหม้เบิดพี่น้อง
ไม่ได้กินหรอกทุกคนเราจะ ตัดดีกว่า อืม ทุกคนอุ้ยทุกคนดูเนื้อเยอะมาก เนื้อมัน อือหือเนื้อเยอะมาก ดูดูดูทุก ดูดูดูจะชิมเนื้อดู
ไม่เห็น
หวานมาก บอกว่ากินไม่เป็นนะจริงๆนะ
ได้แล้ว
เพราะว่าดูจากการทุบเลยเพราะว่าไม่เคยกิน
เออได้อยู่
เนี่ย <laughs> ทุกคนไม่ได้กินแล้ว
มันย่างแห้งไง
ทุกคนดูเงี้ย ทุกคนทุบยังไงอ่ะ เนี่ย
ถ้าก็ทุบออกเบิด ทุบออกเบิดพี่น้อง
ทุกคนมันไม่ได้กินเลย ทุกคนไม่ได้กินเลย ทุกคนเอาแค่นี้แหละให้อ้วนมาทำเองเพราะว่ามันไม่ได้กินแล้ว เห็นอ้วนไม่กินให้อ้วนมาทุบเอาเองของมัน มาดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับผมอิ่มมากไหม อิ่มมากปะ
อิ่มมากๆ
อิ่มมากๆเลยนะครับผมวันนี้เราก็กินอาหารอิ่มแล้วดูหน้ามันมาก
ดูนะ
ดูหน้าเราโคตรมันเลยเราอิ่มแล้วนะครับทุกคนนะครับเออเราหน้าใหญ่จังเลยนะครับผมตอนนี้เราอิ่มแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างเรามาหาของกินที่ตลาดอะไรนะตลาดบ้านไม้ตลาดบ้านไม้หนองคายนั่นเองนะครับผมไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ
ตลาดบ้านไม้ กด subscribe
ใช่แล้วครับผมกับช่องคู่
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ใช่ครับผมช่องคู่หูตลอดทัวร์นะครับถ้าคลิปหน้าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ